สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ติดตาม KSL RidingSkill ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ เมืองทองธานีนะมางาน Motor Expo นะครับ ปี 2023 ปีนี้เป็นครั้งที่ 40 แล้วนะครับ เลขสวย และนวัตกรรมข้างในก็สวยงามด้วยเช่นกัน ความเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือ จะมียานยนต์ไฟฟ้ามาแสดงโชว์เยอะมาก โดยเฉพาะในโซนของ 4 ล้อนะครับแต่วันนี้ขออนุญาตพาชมในส่วนที่ผมถนัดก็คือโซน 2 ล้อกันดีกว่านะครับว่ามีรุ่นไหนอะไรยังไงเปิดตัวกันบ้าง เยอะหลายแบรนด์เหมือนกัน โดยเฉพาะรถไฟฟ้าก็หลายแบรนด์นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าจะพาไปดูในจุดที่คุ้นเคยกันก่อนนะครับ ในแบรนด์ที่คุ้นเคยกันก่อนไปดูกันครับว่ามีอะไรในงานให้ได้ดูกันบ้าง ไปพร้อมกันเลยครับ Yamaha นะครับมาแน่นอนนะครับ ในส่วนของ Yamaha ที่เป็น Rider Club นะครับ ก็จะเป็นโซนของรถ Big Bike line up ที่มีอยู่ก็มากันเพียบนะครับให้ได้ลองสัมผัสลองนั่งดู แต่ในส่วนของตัวที่เป็นแม่เหล็ก ของบูธ Yamaha ในงานปีนี้ก็คือตัวนี้ครับ Yamaha PG1 นะครับ ตัวที่เพิ่งจะเปิดตัว สู่สาธารณชน รวมทั้งมีการทดสอบจาก นักทดสอบอย่าง KSL RidingSkill ของเราก็ทำรีวิวให้ชมกันไปแล้วนะครับ ที่เห็นคันสีเหลืองเนี่ย คือสีนี่เป็นสีขายนะ แต่ว่าออปชัน ที่มีเนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่นของตัวแต่งนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อรถพร้อมกับติดตั้งออปชันอุปกรณ์เสริมเหล่านี้ได้เลยนะครับ เช่นเจ้าตัวป้าย number 1เนี่ยนี่ก็เป็นของแต่งนะครับ แล้วก็ตัว crash bar นะครับ crash bar เครื่องยนต์ตรงนี้ก็เป็นของแต่งนะครับ บังโคลนหน้าที่เป็นแบบยกสูงนะครับ แล้วก็ ตัว handguard นะครับ รวมถึงตัวบังไมค์ที่ติดสติกเกอร์เบอร์1อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นของแต่ง ที่สามารถจะสั่งติดตั้งได้พร้อมกับตอนที่ซื้อรถ พอมาดูด้านขวานะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีในส่วนของ ตัวกัน ถ้อยเสียนะครับ กันถ้อยเสียที่เป็นสีโครเมียมนะครับ อันนี้ก็เป็นของแต่งที่อยู่ในชุด ขาย พร้อมจำหน่ายได้เช่นกันนะครับ ดูตัวแต่งมาแล้วนะครับ อันนี้มาดูตัวเดิมบ้างนะครับ ตัว standard นะครับ ตัว standard ตัวนี้เป็นสีดำเข้มทีเดียว นะครับ ก็จะได้สภาพนี้มานะครับ สังเกตว่าก็จะเป็นสเปคที่ไม่ได้ทำแบบแค่สุกเอาเผากินนะ ทุกอย่างทุกรายละเอียดที่ให้มานี่คือ หลาย ๆ part นะครับ ออกแบบใหม่เพื่อที่ให้มันเหมาะสมที่สุด นะครับ กับการใช้งานที่ ไปในทางถูกว่าทุรกันดารได้อะไปได้ง่าย ๆ เลย นะครับ แล้วก็จุดเด่นเท่าที่ได้ลองสัมผัสมานะครับ ตัวนี้ก็จะมีเรื่องของเบาะนี่แหละครับ เบาะนี้คือความสูงเบาะไม่เยอะนะครับ แล้วก็เป็นเบาะ2ตอนที่สามารถยกเปิดตอนหน้าได้ เติมน้ำมันได้โดยที่ไม่ต้องไปวุ่นวายสัมภาระที่อาจจะต้องรัดติดไว้ด้านหลังนะครับ อันนี้ก็เป็น จุดเด่นนะครับเป็นตัวแม่เหล็กตัวดึงดูดนะครับ สำหรับบูธยามาฮ่าในปีนี้ครับ เรามาดู Yamaha Big Bike กันบ้างนะครับมีอะไรมาให้ดูนะครับตอนนี้ตัวแรกเลยนะครับจากด้านหน้าบูธนะครับนี่ location เขาวางไว้เป็นตัวแรกเลยที่เดินไปถึงได้นะครับก็คือ Yamaha R7 หรือ R7 นั่นเองนะครับ เจ้าตัว Racing Sport 2 สูบ torque มหาศาล torque มหาเทพต้องตัวนี้เลย นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ MT-09 SP นะครับ SP มีรหัสนี้มีมา สังเกตว่าจะมีไอ้เจ้ากระปุกสีทองทองนี่จะมีเรื่องของการสะเทือนที่มันเทพขึ้นมาครับเป็นของ Öhlins นะครับติดตั้งมาให้นะครับ แล้วก็ เดินยาวเร็วๆนิดนึงนะครับอันนี้จะเป็น MT-09 ธรรมดานะครับเห็นความต่างไหมครับตัว SP อยู่นั่นและตัวธรรมดาอยู่นี่นะครับอันนี้ก็เป็นทางเลือกนะครับสำหรับซีรีส์ของ MT-09 ที่มีมายาวนานตัวนี้ MT-07 ครับต่อกันมาเลย นะครับก็จะเป็นตัวนี้โดดเด่นเรื่อง torque เรื่องแรงบิดนะครับ เรื่องแรงบิดโดดเด่นมากเครื่องยนต์ก็ตัวเดียวกับในตัว R7 นั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าสไตล์การขี่เปลี่ยนเป็น naked เท่านั้นเอง นี่เป็น XSR ครับเหมือนจะชิลนะครับแต่ถ้าบิดแรงๆก็ปิวได้เหมือนกันครับ XSR 900เฮ้ยสีนี้สวยอะ สีน้ำเงินถังแบบ สีถังน้ำเงินก็สวยมากตัวนี้ ออกแนวแบบ แฟนซีนิดนึงนะถังน้ำเงินแล้วล้อทองนะครับ มาตัวต่อไปนี่ Fazer 9 GT ตัวนี้ผมขี่เที่ยวเขาใหญ่มาแล้ว นะครับตัวนี้ เป็นแนวสไตล์ touring นะครับที่ตอบสนองในแบบรถสปอร์ตนะวะผมว่ามันให้อัตราเร่งที่เร้าใจมาก ดึงครับดึงตึงเหมือนรถสปอร์ตเลย นะครับแต่ว่าควบคุมได้ง่ายสรีระรถไม่ได้ใหญ่โตเกินไปนักนะครับ แต่ถ้าจะมาใส่ลุยต้องตัวนี้ครับ Tenere 700ยังเป็นตัวที่ อยู่ในใจสายลุย สำหรับตัวนี้จะเป็นหน้าปัดใหม่แล้วนะครับเป็นแนวตั้งแล้วปีล่าสุดนี่นะครับเวอร์ชันล่าสุดนี่ เป็นแนวตั้งแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดสนใจตัวนี้จะ อยากจะให้มาลองนั่งดูก่อนเพราะว่าเบาะค่อนข้างจะสูงนะครับตัวนี้เบาะแบบวิบากเลย นะครับ นี่ ตัวนี้นี่อมตะจริงๆสำหรับ SR 400 นะครับ SR 400 นี่เอกลักษณ์เขาคือสตาร์ทเท้า เป็นสูบเดี่ยวนะสูบเดี่ยวแต่ว่า ยังใช้การสตาร์ทเท้าอยู่ รักษาความคลาสสิกเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นมากๆนะครับต้องมีการยกวาล์วด้วยนะรู้จังหวะต้องรู้จังหวะการสตาร์ทเพราะว่านี่จะเห็นการยกวาล์วอยู่ข้างล่างนี่ นะครับมีการยกวาล์ว ก็สนุกดีนะมันเป็นอะไรที่ได้เรียนรู้เรื่องเครื่องยนต์กลไกผมลองขี่อยู่พักหนึ่งก็มันก็สนุกดี แต่ต้องมีเวลานะชิวๆใจเย็นนะครับแต่ว่าถ้าอยากชอบคลาสสิกแนวเรโทรหน่อย ก็มาที่ XSR 155 นะครับอันนี้สตาร์ทไฟฟ้าเครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยน้ำเรียบร้อยนะครับแต่ว่าหล่อแบบคลาสสิกได้เหมือนกัน แล้วก็ต่อมาก็เป็นขวัญใจสายลุยครับ WR155R ครับ สีน้ำเงินยามาฮ่าเลยนะครับ สีนี้ผมมันใกล้เคียงรถนอกดิ พลาสติกก็เกรดเดียวกัน R15 สีใหม่ ออกแนวแบบแฟชั่นจ๋าๆเลย อันนี้สำหรับ <laughs> สายรัก racing เพราะว่ามิติของเขานี่มันไม่เผื่อสำหรับการใช้งานอย่างอื่นสักเท่าไหร่ นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอยากได้ feeling แบบ racing sport เนี่ย มาเต็มเลยตัวนี้ R15 Automatic ครับ Aerox Automatic ทรงสปอร์ต Aerox ก็มีมาโชว์กันด้วย และนี่ขวัญใจพ่อบ้านแม่บ้านครับ Yamaha Finn เวอร์ชันที่เห็นโชว์นี่จะเป็นเวอร์ชัน UBS นะครับ จะเป็นล้อแม็กด้วย มีสีสันให้เลือกเยอะทีเดียวทุกวันนี้ Automatic แฟชั่นตรงตัวนี้ครับ Yamaha Fazzio นะครับ เป็นแบบแนวแฟชั่นจ๋าๆเลยนี่แค่สีตัวอย่างเท่านั้น นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เหมาะไว้ใช้ ในชีวิตประจำวันนะครับ รถประจำบ้านอาจจะเป็นแบบขวัญใจของ gen ใหม่ๆ อย่างเด็กๆวัยรุ่นหน่อย แต่ถ้าขวัญใจสาวๆเลยต้องนี่นะครับ Yamaha Grand Filano Hybrid นะครับ ซึ่ง มันเป็นรถที่ ครองใจ คนใช้งานได้เยอะมากๆ ผมเห็นเขาขี่กันเยอะมากๆนะ ทั้งความประหยัดทั้งความหรูหรานะครับ นี่คือล่าสุดเลยกับเทคโนโลยี Blue Core ด้วย นะครับ ชิ้นส่วนประกอบอะไรต่างๆเนี่ยมันหรูหราแล้วก็สะดวกสบายครับ มีที่ใส่ของขนาดใหญ่ นั่งสบาย เครื่องมีแรงบิดที่ดีและประหยัดน้ำมันมากๆด้วย ครับ นี่ดูแบบ ใหญ่ หรูหราภูมิฐานขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งเลยต้องเป็นตัวนี้ Yamaha NMAX 155 นะครับ อันนี้เป็น Max Series แล้ว นะครับ ถัดมาก็จะเป็น X Max นะครับ X Max นี่ขวัญใจผมเลย นะครับ ถ้าให้เลือกสักคันหนึ่งในบูธที่ผมว่าตัวนี้แหละมัน เหมาะมากนะครับ ครบเครื่องเลยทั้งเรื่องของ ที่บรรจุสัมภาระนะครับ ความเร็วที่ทำได้ในการเดินทางไกล ความคล่องตัว ความง่ายในการบังคับควบคุมรวมไปถึงเรื่องของการประหยัดน้ำมัน ประหยัดขั้นเทพ ส่วนตัวนี้นะครับพี่ใหญ่ ก็จะเป็นในส่วนของ T-Max นะครับ T-Max นี่ ก็เป็นตัว สูงสุดในตระกูลMax Series นะครับ เทคโนโลยีล้ำๆอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ก็มาลองสัมผัสมาลองนั่งดูได้ครับ ก่อนจากกันไปสำหรับบูธยามาฮ่านะครับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ เจ้ายามาฮ่า PG1 ในเวอร์ชั่น ตกแต่งนะครับในสไตล์สายแบก แนวแคมปิ้งน่าจะชอบนะครับกับอุปกรณ์ที่ให้มานะครับอุปกรณ์ที่ให้มามีอะไรบ้างนะครับก็จะมีในส่วนของ เหมือนเป็นเหมือนบังลมอ่ะเป็น <laughs> นอกจากจะมีตัว กันเครื่องยนต์ด้านล่างแล้วเนี่ยนะครับ เหมือนที่บอกว่าเป็นเหมือนตัว crash bar แล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีตัวนี้ตัวกัน ป้องกันเท้าด้านหน้านะครับ อันนี้กันโคลนได้ แล้วก็ บังโคลนหน้ายังเป็นตัวเดิมนะครับแต่ว่าจะมีในส่วนของ handguard พร้อมกับแผ่น ป้องกันด้านหน้ามาให้นะครับไม่ได้มีแต่โครงเหล็กนะ แล้วก็จะมี rack หน้านะครับมี rack หน้าสำหรับการใส่ ของใส่สัมภาระเล็กๆน้อยๆเอาไว้หยิบฉวยได้สะดวกสะดวกนะครับ และที่มันน่าจะใช้ได้ work ก็คือตัวนี้ครับตัว rack ท้าย rack ท้ายที่เป็นทรงกระบะถาดขนาดใหญ่เลยนะ ใหญ่มากและแข็งแรงมากด้วยนะครับติดตั้ง ได้แบบกลมกลืนอ่ะกับท้ายรถนะครับแต่มีข้อแม้นิดนึงที่ว่า มันจะต้องถอดเบาะหลังออกเท่านั้นเองนะครับก็คือถ้ามาโฉมเนี่ยมันต้องไปคนเดียวแล้วล่ะ นะครับ น่าจะต้องเป็นคนที่ชอบการเดินทางคนเดียวกับของที่เป็นสัมภาระ ได้แบบจุกๆเลยล่ะนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็น รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าที่โชว์อยู่ในบูธของงาน Motor Expo 2023 ครับ มาที่ Honda กันบ้างนะครับ Honda ปีนี้นะครับเปิดตัวรถใหม่เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Big Bike นะครับคือ 500 กับ 650 Series นะครับ ตัวที่จอดที่เห็นจอดเป็นสีขาวนี่คือ Honda Hornet นะครับก็รูปทรงจะล้ำๆหน่อย Hornet นี่จะเป็นเครื่องยนต์ 2 สูบนะครับ 500 cc นะครับบล็อกเครื่องที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละนะครับถัดมานะครับ ถัดมาก็จะเป็น CB 650R นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ ใช้เครื่องยนต์ 650 แล้วนะครับเป็น4สูบ 4 สูบเรียงนะครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ตัวนี้จัดจ้านแน่นอนนะครับก็จะเป็นทรงของไฟหน้าแบบกลมแล้วแต่ว่าดีไซน์ body ของรถก็จะร่วมสมัยหน่อยนะครับสองคันนี้ก็จะแบบคล้ายๆจะบอกว่า naked เหมือนกันนะแต่ว่าไม่ได้คล้ายกันเลยนะหน้าตานะครับ ถัดมาก็จะเป็น ตัว CBR 500R นะครับ 500R นี่ก็เป็น full fairing นะครับเป็น full fairing โช้คอัพหน้าหัวกลับ ก็ สีสันจัดจ้านนะครับยังใช้เครื่องยนต์ ที่เป็น500ซีรีส์กันอยู่นะครับ ก็มาลองดูโฉมกันได้นะรายละเอียดของรถ น่าสนใจไหมมาดูกันนะครับ ถ้าเทียบกับอีกตัวที่จอดข้างๆกันนะครับจะเป็น CBR 650R นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์650 4สูบคนละอารมณ์เลยนะ การขับขี่2สูบกับ4สูบเนี่ยคนละอารมณ์คนละ feeling เลยนะครับ ก็จะปรับเปลี่ยนผมดู dimension แล้วเนี่ยมันดูเป็นมีความเป็นรถใกล้เคียงรถสนามมากขึ้น นะครับคนที่ขับขี่อยู่ก็ ลองมาอัปเดตกันดูว่าตอนนี้ มีอะไรใหม่บ้างแล้วนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า Honda e-Clutch นะครับ เนี่ยไอตัวที่มันเป็นกระปุกแบบแปะอยู่ข้างๆข้างๆเครื่องยนต์เนี่ย แต่มันก็ปูดออกมาข้างๆพอสมควรนะเดี๋ยวส่องให้ดูจากด้านข้างเลยดีกว่า นะครับถ้ามองจากด้านหน้านะ เนี่ยมันก็จะ เลย fairing ออกมาหน่อย นะมันก็จะเลย fairing ออกมาหน่อย นะครับก็ชัดอยู่นะ ชัดอยู่นะผมไม่รู้ว่าเวลานั่งขี่นั่งแล้วมันจะไปโดนขาอะไรมันน่าจะไม่โดนแหละเขาก็น่าจะทำมา ให้มันหลบมุมนั่งของ คนขี่อยู่พอสมควรนะครับ เทคโนโลยีนี้ก็จะเป็นตัวที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ ยังไม่เปิดราคานะครับมันจะมีรุ่นที่เป็นคลัตช์ธรรมดา นะครับกับระบบ e-clutch ออกมาวางจำหน่ายแล้วก็ e-clutch เนี่ย เท่าที่ทราบมาคือมันเป็นระบบคลัตช์ที่สามารถ เปิดและปิดการใช้งานได้นะครับมันไม่ได้บังคับใช้ตลอดเวลานะครับ มันสามารถที่จะเปิดและปิดการใช้งานได้ นะฮะ นี่ดูสวิตช์เขาน่าสนใจทีเดียว นะครับซึ่งก็ต้อง ติดตามกันต่อไปนะครับว่า มันจะ ทำงานยังไงแล้วมันแตกต่างจากคลัตช์ธรรมดาแค่ไหนครับ นี้ก็จะเป็นตัวที่จะเรียกว่าเป็น
คุณคลิกเกียร์
ชื่อใหม่ไหม
เกียร์ตัวนี้จะไปโยง
ชื่อใหม่ไหม
quick shifter เนี่ยจะไปโยง
ตัวเนี้ยชื่อในการขายของเขาคือ NX 500 นะครับ ซึ่ง NX 500 เนี่ย มันน่าจะเป็นตัวที่ต่อมาจาก CB 500X เดิม นะครับเพราะว่าก็ยังเป็นเครื่องยนต์2สูบนะครับ แล้วก็มาปรับโฉมกันใหม่ ในสไตล์ของรถ Adventure ตัว
แล้วตัว I
CBR 600 RR ครับในซีรีส์ของ Racing Sport มายาวนานนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็น production ที่สามารถเอาไปลงวิ่งในสนามแข่งขันได้เลยแหละ นะครับเรื่องความแรงเรื่องมิติท่านั่งอะไรต่ออะไรเทคโนโลยีของรถแข่งมาเต็ม นะครับ ตอนนี้มีรุ่นใหม่มาให้ลองนั่งกันแล้วนะครับ
โอเคเราใจ รอบคุณระดับเฟอร์รารี่
มาอีกด้านหนึ่งนะครับจะเห็นสีสันใหม่ของ CL Series <laughs> นี่ Honda CL นะครับมีทั้ง300และ500ให้ได้เลือกซื้อนะครับซึ่งตอนนี้มีการ วางจำหน่ายสีพิเศษนะครับของ Honda นะครับก็คือเป็นตามที่เห็นเลยนะครับ สำหรับสีใหม่นี่ก็จะเป็นในส่วนของ CL 500 นะครับที่มาจอดโชว์วันนี้ทั้ง 3 คันเลยนะครับ ในส่วนของ Clubhouse นะครับ Clubhouse ก็จะมีเจ้ารถตัวเล็กๆทั้งหลายนะครับ มาวางให้ดูได้ ชมกันด้วยนะครับมันเยอะ Clubhouse เนี่ยเพราะเขาโดยเฉพาะตัว เครื่องเล็กเนี่ยเจ้า Dax Monkey อะไรต่ออะไรเนี่ยมันหลายซีรีส์มาก ซึ่งผมจริงๆผมไม่ใช่สายนี้ด้วย แล้วก็จำไม่หวั่นไม่ไหวอะแต่ถ้าอยากเห็นรถสวยๆก็มาชมกันได้นะครับที่นี่นะครับ รวมทั้งอีกตัวหนึ่งที่ผมว่ามันกำลังอยู่ในกระแสตอนนี้เพราะว่ามีคู่แข่งออกมานั่นก็คือ Honda CT 125 นะครับ จะเป็น CT 125 ที่ ไกด์ในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งมาให้ด้วยนะครับ ขวัญใจสายแคมป์ นี่คือ NX 500 อีกสีหนึ่งนะครับ นี่ภาพที่เราเห็นไอ้ NX 500 เนี่ยผมแอบสงสัยนะว่าด้านซ้ายของรถมันมีอะไรทำไมเวลาภาพจากสื่อต่างประเทศหรืออะไรที่เขาถ่ายกันมา มันไม่ถ่ายให้เห็นด้านซ้ายเลย <laughs> มันก็ไม่มีอะไรนะครับ มันก็เป็นคันเกียร์ปกติ มีวางเท้า มีเกียร์ มีคลัตช์ปกติเลย แต่ก็งงนะว่าทำไมไม่ถ่ายด้านซ้ายมาให้ดูบ้างนะ สำหรับ Honda Tranself Trans อ่านว่าอะไร Tranself 750 นะครับ เป็นตัวที่ เพิ่งจะ Honda เพิ่งจะจับมาทำขายแหละ ตัวชนก็น่าจะเป็นในส่วนของ Tenere 700 นะครับ แล้วก็ค่ายอื่นก็ออกรถในระดับ CC 600 700 ออกมา ขายกันสนุกสนานเลยนะครับ เพราะว่าถ้าจะขึ้นไปหาตัวพันเนี่ย อย่าง Africa Twin เนี่ยมันก็บางคนก็ไม่ถึงทั้งอาจจะเป็นเรื่องของงบประมาณ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของฝีไม้ลายมือในการขับขี่ทักษะการขับขี่ที่มันต้องจริงจัง แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัว Tranself เนี่ย มันแค่ไหนสำหรับคนที่อยากจะขี่มันนะ ผมไม่รู้นะว่า feeling การขี่มันเป็นยังไง เพราะว่ายังไม่ได้ลองนะครับ แต่ที่แน่ๆมันน่าจะเป็นตัวเลือกหนึ่งแหละ สำหรับคนที่ เล็งเอาไว้ นะครับ สัดส่วนก็เป็นรถสไตล์ Adventure นะครับ Touring Adventure ตัวก็ไม่ใหญ่มากดูแล้วน่าจะคุ้นเคยได้ง่ายกว่า Africa Twin ครับ มาดูคาวาซากิกันบ้างนะครับ ในส่วนของคาวาซากิก็จะเป็นรถ ในสไตล์ performance นะครับ ด้านหน้าก็จะมีตัวนี้นะครับ Ninja ZX6R นะครับ แล้วก็ต่อด้วยด้านในนะครับ ก็จะเป็น Versys นะครับ Versys พัน KLR 650เห็นด้านหลังนะครับ สีส้มๆ Ninja ZX 4R นะครับตัว4สูบ นะครับแล้วก็ Eliminator นะครับด้านในจะเป็น Eliminator โชว์อยู่2สีเลยนะครับแล้วก็เป็น W800 นะครับด้านในเลย สไตล์คลาสสิกนะครับ Accessory ของแต่ง มีมาให้ดู ตัวนี้ขวัญใจสายฝุ่น KX 250 นะครับ เป็นตัวปี 2024 แล้ว ก็จะเป็นตัวที่อัปเดตล่าสุดนะใน line-up ของ Motocross ก็จะ อัปเดตกันทุกปีนะครับเป็นรถแข่งสไตล์ Motocross เป็นรถสายโดดนะครับอันนี้เป็นสภาพสต็อกโรงงานนะครับนี่เป็นโมเดลล่าสุด สายโดดต้องมีผมไม่รู้ว่า จะเอามาขายในโชว์รูมที่ไหนบ้างหรือเปล่านะแต่ที่แน่ๆงาน Motor Expo เอามาโชว์ด้วยนะครับเป็น 4 จังหวะ 250 cc ที่นิยมใช้ลงสนามแข่งขันในบ้านเรานะครับ ถามหา KLX มีไหม KLX ก็มีมานะครับนี่ครับเป็น KLX 110 ไอ้เจ้าตัวเล็กนะครับ KLX 110 เป็นรถเด็กแหละ นะ ก็มีมาโชว์นะครับเป็นรถเด็กสตาร์ทเท้าด้วย ถามว่าจดทะเบียนใช้งานได้ไหม2คันนี้ไม่ได้นะครับ จะเป็นรถในสไตล์ของรถแข่งแหละ เอาไว้ใช้ขี่เล่นขี่สันทนาการหรือ ฝึกฝนเพื่อการแข่งขันอะไรประมาณนี้เลยนะครับ ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของคาวาซากิในปีนี้นะครับก็คือ ยานยนต์ไฟฟ้าครับ เป็นรถมอเตอร์ไซค์พลังงานไฟฟ้า นะครับก็จะมีเป็น ZEV ตัวนี้ จะเห็นว่าส่วนล่างของรถ ส่วนที่เป็นเครื่องยนต์นั่นถูกแทนที่ด้วย แบตเตอรี่ นะครับ มอเตอร์ เรียบร้อยแล้วทำให้ท้องรถเนี่ยค่อนข้างจะสูงเลย อันนี้คือเป็นรถ naked นะครับมันจะสูงผิดทรงไปนิดหน่อย นะแต่ว่ายังขับด้วยโซ่อยู่ระบบเบรกอะไรต่ออะไร body เนี่ยก็ยังใช้ของรถน้ำมันนี่แหละ นะครับยังมีทรงของรถ จักรยานยนต์ทั่วไปอยู่นะครับ แต่ว่าตัวที่ดูสวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆก็คือในส่วนของนินจานะครับนี่นินจาเพราะว่าเขามี fairing คุมแหละ มันเป็นแบบ full fairing ใช่ไหมมันก็เลยทำให้ไอ้ช่อง ใต้เครื่องที่มันเว้นเว้าแหว่งไว้เนี่ยมันก็ถูกเติมเต็มนะครับดูเป็นรถที่ถ้าไม่สังเกตดีๆก็จะไม่รู้ว่า มันเป็นรถที่ใช้พลังงานไฟฟ้า เพราะ body อะไรต่างๆเหมือนกันหมดนะครับ ระบบขับเคลื่อนก็จะยังใช้ แบบโซ่อยู่ แต่ถ้าสังเกตดีๆในส่วนที่เป็นห้องเครื่องเป็นอะไรเนี่ยก็จะไม่มีแล้ว ไม่มีฝาครอบที่เราคุ้นเคยแล้วกลายเป็นกล่องอะไรก็ไม่รู้กับสายไฟแทน นะครับก็เป็นอะไรที่ น่าติดตามนะว่าจะมีขายกันเมื่อไหร่สำหรับคาวาซากิ พลังงานไฟฟ้าครับ วันนี้ต้องบอกว่าอีกหนึ่ง ความน่าสนใจของงานก็คือรถไฟฟ้าครับ ยานยนต์ไฟฟ้าเยอะมากทั้ง2ล้อทั้ง4ล้อนะครับอันนี้ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่มาตั้งโชว์แบบ เอามาให้ดูแบบจุกๆให้เลือกกันหลากหลายรุ่นหลายสไตล์เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งหน้าตาก็ละไม้คล้ายรถน้ำมันเรานี่แหละแต่ว่าเป็น รถไฟฟ้านะครับแล้วก็ดูราคาแล้วก็ อยู่ในโซนที่ จับต้องได้นะสำหรับแบรนด์ของ EM นะครับราคาก็ 66,740 บาท มีส่วนลดอะไร 18,000 ด้วยนะครับอันนี้จะเป็นแนวเขาเรียกอะไรนะสกูตเตอร์ป่ะ เป็นแนวสกูตเตอร์นะครับ เป็นแนวรถแบบ ยืนขี่อ่ะ อันนี้ 13,900 สกูตเตอร์ใช่ครับ electric scooter นะแบบนี้นะ EM Enso อ๋อ Enso ตัวนี้ 66,000 นะ แล้วก็ถ้าจะเป็นทรงเท่ <laughs> ทรงเท่อย่างนี้ก็มีไม่รู้ตัวแต่งวะเนี่ย ตัวแต่งหรือตัวขายไม่แน่ใจ ครับ อย่างที่บอกครับว่ามีให้ดูเยอะมากนะครับนี่อย่างเป็นตัวนี้ นะครับทรงก็น่ารักน่ารัก ก็ 20,000 กว่า หมื่นกว่าก็มีนี่ชุดนี้ นะครับ 20,000 กว่านะครับชุดนี้มีให้เลือกดูเยอะมากแล้วก็หลากหลายมีทั้ง2ล้อ3ล้ออเนกประสงค์คือแล้วแต่ความต้องการในการใช้งานเลย
ผ่อนในแอปก็ได้ ผมสมมุติผ่อนรถไฟฟ้าผมผ่อนในแอปนะ
นะครับ
ผ่อนใน
เป็นแบรนด์ของ EM นะครับถ้าเกิดมีโอกาสก็เข้ามาดูที่บูธได้เลยเยอะเยอะมากเยอะจนแบบบรรยายไม่หมดจริงครับ ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับกับบูธรถจักรยานยนต์บางบูธเท่านั้นนะคือแบบเดินไม่ไหวจริงมันเยอะมากนะครับแล้วก็หลายๆแบรนด์หลายๆยี่ห้อเราก็ยังไม่มีรายละเอียดของตัวรถที่มัน สามารถอธิบายได้เจาะลึกนะก็เลยยังไม่พูดออกไปดีกว่าเดี๋ยวจะผิดพลาดนะครับกลัวจะเกิดความผิดพลาดแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับงาน Motor Expo นะครับก็จะมีขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่ประมาณนี้สิ้นเดือนครับ3ผมมาวันสื่อวันที่29นะครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของรอบประชาชนทั่วไปนะครับและจะ ยังคงมีไปจนถึงวันที่11ธันวาคมนะครับสะดวกคนไหนก็เข้ามาดูได้โดยเฉพาะยานยนต์ ในส่วนของไฟฟ้าทั้ง2ล้อและ4ล้อมีความน่าสนใจมากและในสไตล์ของเครื่องยนต์สันดาปก็ยังมีให้ดูแบบ ท่วมๆจุกๆจากหลายๆค่ายเช่นเดิมครับ ก็ต้องขอบคุณครับที่ติดตามรับชมกันครับถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ